ก่อนอื่นก็ต้องนำเรียนนะครับว่าในส่วนของรายการวันนี้ผมนำเสนอเป็นสาระล่วงหน้า เพราะวันที่ สิบ สิบเอ็ด ที่ผ่านมาก็ไป ร่วมงานกันนะครับกับงาน Agrotech Festival ของชัยพฤกษ์ Agrotech ขลุง ก็ได้รับความอบอุ่นจากพี่น้องเกษตรกรทีเดียว เราก็เกรงว่าเสียงจะไม่มีนะครับ เราก็เลยต้องขออนุญาตจัดเป็นรายการสาระล่วงหน้า ทีนี้ประเด็นนั้นก็อยากจะนำเรียนต่อครับว่า บริษัทที่ได้มาร่วมงานทั้งหมดนะครับ แล้วก็ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงก็ต้องขอบคุณพี่น้องเกษตรกรมาอย่างทุกท่าน ที่ทำให้งานของเรานั้นสนุกสนานมีความเป็นกันเอง แล้วก็มีความอบอุ่นทีเดียว ท่านที่โชคดีก็ได้ลุ้นรางวัลใหญ่กันไปมากทีเดียวครับ นี่คือการจัดงาน เสร็จจากชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงครับ ท่านที่อยู่ในเขตคิชกูฏก็ต้องนำเรียนว่าในช่วงการจัดงานครั้งแรกนั้น พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่นะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยวผลผลิต ธนาทรัพย์กระทิงก็จัดในการจัดงานขายรอบที่สองครับ เป็นวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ มิถุนายน ก็แจ้งไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ สิบสาม และ สิบสี่ มิถุนายน ก็คือตรงวันศุกร์วันเสาร์มิถุนา วันศุกร์ที่ สิบสาม และเสาร์ที่ สิบสี่ เชิญพบกันอีกรอบหนึ่งนะครับ กับธนาทรัพย์เกษตรกระทิง ก็วันที่นะครับ คือวันศุกร์ที่ สิบสาม และ วันเสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน ทั้งสองวันผมก็จะไปประจำไปพบปะกับพี่น้องเกษตรกร มีปัญหาด้านการเกษตรต้องการข้อมูลอะไรก็เรียนเชิญครับ สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ในทุกวันพฤหัสนะครับ เพื่อเศรษฐกิจที่เราไม่ลืมและเรายังคงต้องนำเสนออย่างต่อเนื่องเป็นประจำนั่นก็คือในส่วนของเงาะในส่วนของลอกอง พี่น้องเกษตรกรครับ ผมเรียนตรงนี้ว่าพืชทุกชนิดเนี่ยเขาต้องมีคุณสมบัติมีสิ่งที่ดีๆอยู่ในตัวเอง อย่างในกรณีของวันพุธเราก็นำเสนอเป็นสาระพืชหลักก็คือในส่วนของมังคุด มังคุดก็สามารถทำเงินล้านได้ ในส่วนของวันพฤหัสก็จะเป็นในส่วนของเงาะในส่วนของลองกอง ในส่วนของพืชสองชนิดนี้หลังจากที่ผมเองได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรมงานขายของเอ่อร้านชัยพฤกษ์ในหลายๆสาขา เราก็ได้รับข้อมูลจากพี่น้องเกษตรกรนะครับว่า พืชเหล่านี้เนี่ยยังคงเป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้ เพียงแต่ว่า จังหวะของการที่เราจะทำผลผลิตเข้าสู่ตลาด อย่างกรณีของเงาะเอง ในช่วงที่เราจัดงานขายเงาะก็อยู่ในระดับราคา สามสิบ บาท สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีให้กับพี่น้องเกษตรกร ในส่วนของลองกองเองนะครับ กรณีของลองกองที่ทำการผลิตได้คุณภาพและส่งเป็นลองกองปั้นหรือลองกองช่อ ตั้งแต่ระดับระดับราคา ห้าสิบ หกสิบ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม นี่แหละครับเป็นส่วนที่เราก็คงจะต้องนำมาเล่าสู่กันฟังเท่านั้นเอง ส่วนการที่พี่น้องเกษตรกรจะตัดสินใจในเรื่องของการเปลี่ยนพืชก็อยู่ที่ แนวคิดของพี่น้องเกษตรกรเองแต่ ท่านที่มีอยู่แล้วก็ยังคงย้ำว่าพืชเหล่านี้เขาต้องมีคุณลักษณะดีในตัวเองเขาเป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้ลดความเสี่ยงทำให้รายได้ของเรานั้นมี การกระจาย โดยเฉพาะในเรื่องเมื่อเกิดสภาวะของความแปรปรวนหรือเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศมันก็จะทำให้ พืชเหล่านี้เนี่ยมีรายได้เข้ามาทดแทนเหมือนอย่างในปีที่ผ่านมา ทุเรียนไม่ออกดอก เงาะขายได้กิโลละห้าสิบลองกองขายได้ตั้งแต่คือกระซ้ายังสามสิบนะครับหกสิบ แปดสิบ ร้อยบาท นี่ก็คือเรื่องที่อยากจะนำมาเล่าคือไม่ได้เป็นเรื่องของการมาสวนกระแสนะครับเพราะว่ามังคุดก็ถูกโค่นเงาะก็ถูกโค่นลองกองก็ถูกโค่น อันนั้นเป็นเรื่องของการเปลี่ยนพืช ทีนี้เราก็ต้องมาดูครับว่าในส่วนของเหตุการณ์ตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้น ประการแรกเราต้องเข้าใจครับพืชใดก็ตามที่มีอัตราการลดพื้นที่การเพาะปลูก นั่นหมายความว่าพืชเหล่านั้นจะมีผลผลิตที่น้อยตามหลักเศรษฐศาสตร์ก็คือผลผลิตน้อยราคาก็ต้องแพง ประการที่สองพืชทั้งสองชนิดนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเงาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลองกองก็มีการส่งออกส่งออกไปไหนส่งออกไปประเทศจีน เงาะ มีการส่งออกไปประเทศจีนประเทศเพื่อนบ้านผ่านเพื่อนบ้าน ลองกองก็ส่งไปประเทศจีนผ่านเพื่อนบ้าน เพราะเราไม่ได้ขาย ไปให้ผู้บริโภคในเวียดนามนะครับลองกองเนี่ยเราจะเรียกว่าลองกองเวียดนามแต่จริงๆแล้วเขาส่งต่อไปประเทศจีน ในกรณีของการส่งออกของเงาะนะครับเงาะสีทอง เขาจะทำอย่างไรเงาะสีทองเนี่ยเป็นเงาะที่เปลือกหนาขนแข็งแรง เขาก็จะนำมา ผ่านกระบวนการขั้นตอนในการใส่กล่องบรรจุเรียบร้อยนะครับมีการ ใช้น้ำแข็งเป็นตัวช่วยแล้วปัจจุบันเนี่ยพี่น้องเกษตรกรจะทราบครับว่าเราจะมีเส้นทางการเดินของรถจากทางบ้านเราไปทางหนองคายนะครับแล้วก็ขึ้นรถรถผ่าน รถไฟไปสู่ปลายทางคือประเทศจีน นี่เป็นประเด็นเพราะฉะนั้นระยะเวลาการเดินทางที่เร็ว ก็จะทำให้การส่งออกซึ่งผมเชื่อว่า ในกรณีของการพัฒนาต่อไปนั้น หากเรามีปริมาณการส่งออกก็ยังคงต่อเนื่อง พี่น้องเกษตรกรครับ จึงอยากจะฝากไว้เป็นมุมมองเท่านั้นเองนะครับว่าพืชทั้งสองชนิดนี้ยังเป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ เพียงแต่ในกระบวนการผลิตหรือในขั้นตอนการผลิตนั้นเราคงจะทำแบบในอดีตไม่ได้คือปลูกไปดูแลไปตามกระบวนการเดี๋ยวออกดอกติดผลแล้วก็ขายคงไม่ใช่นะครับเราจะต้องมีการดูแลมีการวางแผนการผลิตมีการจัดการและมีการเพิ่มปริมาณและก็คุณภาพของผลผลิต อย่างกรณีของเงาะ เงาะนั้น ถ้าเราเป็นเงาะภายในประเทศ ก็จะเป็นเงาะในส่วนของโรงเรียนทำไมเงาะโรงเรียนส่งออกไม่ได้หรือได้ครับแต่เป็นประเทศเพื่อนบ้านข้างเคียงซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะยังมีข้อจำกัดในการเดินทางส่วนเงาะสีทองเขามีความแข็งแรงมีความทนทาน กรณีของการจัดการเหล่านี้เนี่ยเราก็ต้องเริ่มตั้งแต่กระบวนการผลิต ถามว่าในส่วนของเงาะเอง มีเทคนิคอะไรที่จะทำให้เงาะเหล่านี้เนี่ย เจริญเติบโตได้ดีออกดอกได้ดีและก็ผลผลิตมีคุณภาพ เราก็จะมีเทคนิคอยู่สอง อย่างนั่นก็คือกรณีของการทำเงาะให้ต้นสมบูรณ์ก่อน คือหลักการของไม้ผลนั้นก็คือต้องต้นสมบูรณ์ก่อน ในส่วนต่อมา ในด้านของการทำให้เงาะออกดอกเร็วออกดอกสม่ำเสมอนั้น ไม่ใช่ออกนอกฤดูนะครับออกได้เร็วขึ้นสม่ำเสมอขึ้นนั่นก็คือกระบวนการอาจจะมีการใช้ฮอร์โมนเอทิลีน ที่เราทำเรียกว่าทำสาร ในอัตราที่ถูกต้องเหมาะสมก็จะทำให้เงาะไม่แตกใบอ่อนเพราะกระบวนการทาสารเอทิลีนนั้นที่อัตราความเข้มข้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะไปสกัดพลังงานไม่ให้ลงไปที่รากเมื่อรากไม่ได้รับพลังงานไม่แตกใบอ่อนเงาะก็จะออกดอก อันนั้นคือวิธีการที่หนึ่ง ในส่วนของวิธีการที่สองก็คือกรณีของการคว้านกิ่งหรือการคว้านต้นการขั้นคว้านกิ่งหรือคว้านต้นนั้นเป็นเทคนิค ที่ทำกันมาตั้งแต่ในอดีต โดยในส่วนของเมื่อเงาะมีความสมบูรณ์พร้อมคุณภาพใบพร้อม และเราคาดว่า ในช่วงของภาวะอย่างเช่นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะมีการแตกใบอ่อนอีกถ้าแตกใบอ่อนเขาก็ออกดอกไม่ได้ เมื่อออกดอกไม่ได้เราก็จะไปสกัดไม่ให้เขาแตกใบอ่อนโดยการทำการคว้าน กิ่งหลักใหญ่หรือคว้านต้น เราใช้ระยะเวลาตรงนี้ประมาณหนึ่งเดือนแผลเขาก็จะปิดสนิท เงาะก็จะออกดอกได้เพราะไม่เพราะอะไรเพราะเขาไม่แตกใบอ่อน เมื่อไม่แตกใบอ่อนเขาก็จะออกดอกตามฤดูกาลนะครับซึ่งจะออกดอกได้เร็วกว่ารุ่นอื่นเป็นเงาะรุ่นแรก ในรุ่นธรรมชาติอันนี้คือเทคนิคที่สองในส่วนของเทคนิคที่สามก็คือไม่ทำทั้งสองวิธีไม่ทาสารไม่คว้านต้นคว้านกิ่งแต่ให้เขาแตกใบอ่อนหลังจากนั้นเราก็บำรุงใช้ปัจจัยในการสะสมความสมบูรณ์พ่นปัจจัยให้เขามีพลังงานที่พร้อมเราต้องเข้าใจนะครับว่าเงาะนั้นเป็นไม้ผลเป็นพืชเศรษฐกิจที่ตอบสนองต่อปัจจัยทางใบ และเขาเก็บสะสมพลังงานไว้ที่ปลายยอดเมื่อเงาะแตกใบอ่อนเราก็สะสมความสมบูรณ์ไป ถ้าเขาแตกใบอ่อนไม่มากความสมบูรณ์พื้นฐานเดิมดีใช้ระยะเวลาแค่สี่สิบห้าวันเขาก็ต่อดอกได้ ในส่วนของกรณีถ้าต้นสมบูรณ์ไม่พอเขาก็จะใช้เวลาหกสิบวัน ถ้าต้นสมบูรณ์ต่ำเขาก็จะใช้เวลาสามเดือน เพราะฉะนั้นเขาก็ยังออกดอกได้ดังนั้น ในวิธีการตรงนี้ก็คือการใช้ปัจจัยครับปัจจัยไปส่งเสริมทำให้ใบสมบูรณ์ใบแก่เร็วยอดอั้นยอดตันแล้วก็ออกดอกอันนี้เป็นสามวิธีการที่เรานำมาใช้กับเงาะ ในเงาะรุ่นสุดท้ายที่กำลังขายกันเพื่อการส่งออกนี่นะครับก็จะเป็นในลักษณะวิธีการที่สามนี้ ทำง่ายทำสะดวกแล้วก็ปลอดภัยสำหรับท่านที่ไม่มีความรู้ พี่รัชกรก็จะเห็นภาพนะครับว่าเรายังคงสามารถที่จะดำเนินการได้เพราะฉะนั้นในกรณีณเวลานี้เนี่ยหากท่านมีเงาะอยู่แล้วก็ลองหันกลับมามองดูนะครับในการปรับโครงสร้างในการปรับโครงสร้างของเงาะเนี่ยผมย้ำเลยนะครับว่าคือถ้าท่านจะทำการปรับโครงสร้างโดยการตัดแต่งเพื่อที่จะให้ทรงพุ่มนั้น ต่ำลงมาเตี้ยลงมาหรือเพื่อที่จะให้ทำงานสะดวก เราต้องเข้าใจนะครับว่าถ้าเรามีการตัดหนักเงาะจะไม่ออกดอกในปีการผลิตนี้ ดังนั้นเราก็อาจจะใช้วิธีการคือตัดต้นเว้นต้น ตัดแถวเว้นแถวเพื่อที่ยังคงให้เงาะที่เรามีอยู่เนี่ยก่อให้เกิดรายได้ ใน ต้นที่เราในแถวที่เรายังไม่ได้ตัดแต่งแบบตัดหนัก ส่วนต้นที่ตัดหนักหรือร่องที่ตัดหนัก เราก็จะไปเอาผลผลิตในปีการผลิตหน้าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องแสดงต้องให้เกิดความเข้าใจ กรณีที่เราไปตัดหนักทั้งแปลงแปลงนี้เราจะไม่ได้ผลผลิตเลยนะครับเราอาจจะมีหลายแปลงถ้าเราเป็นเช่นนี้เราทำได้ กรณีต่อมาสิ่งที่เราควรจะรู้ก็คือเงาะจะต้องสะสมใบให้ได้สามรุ่นใบ ยกเว้นเงาะใหญ่เงาะต้นเก่าเงาะแก่อันนั้นอาจจะแค่สองรุ่นใบได้แต่ถ้าเป็นเงาะรุ่นทั่วไปแล้วเขาต้องใช้ระยะเวลาสามรุ่นใบจึงจะออกดอกได้ ก็เหมือนกับทุเรียนเหมือนกับพืชอื่นๆเหมือนกับลำไยนั่นแหละครับเพียงแต่ว่า ในส่วนของคำว่าสามรุ่นใบนั้น ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเรามีเงาะที่มีต้นสมบูรณ์อยู่ เราเก็บใบเก่าไว้เป็นใบรุ่นที่หนึ่ง เราให้เขาแตกใบอ่อนสองรุ่น เพราะเงาะต้นนี้หรือเงาะแปลงนี้ไม่ได้ผลผลิตในปีที่ผ่านมาหรือให้ผลผลิตน้อยเราก็สามารถที่จะนับใบเก่านี้เป็นใบที่หนึ่งได้ แต่ถ้าท่านมีการตัดแต่งหนัก คือไม่ได้ถึงกับ half pruning คือตัดหนักครับแต่ว่าตัดแต่งมากเกินไปใบที่มีอยู่ไม่มีเหลือ คือมีใบแต่เมื่อแตกใบอ่อนเขาก็จะเสื่อมสภาพเพราะฉะนั้นในเงาะเหล่านี้เนี่ย มันจะต้องสร้างถึงสามรุ่นใบ ผมอยากให้ท่านเข้าใจในประเด็นว่าใบ ของเงาะเป็นโรงครัวที่สำคัญเป็นโรงครัวที่มีคุณภาพเรา ให้พิจารณาดูว่า เราจะเก็บรักษาใบรุ่นใหม่ในต้นที่ไม่ให้ผลผลิตในต้นที่สมบูรณ์หรือในต้นที่ให้ผลผลิตน้อยเก็บไว้ได้ ไม่ต้องไปตัดแต่งตามสูตรครับมีโอกาสคุยกับบางท่านเห็นการแต่งทุเรียน ผมเรียนย้ำเลยนะครับว่า ท่านแต่งจนกระทั่ง กิ่งเหล่านั้นผอมกิ่งยาว กลายเป็นประเด็นปัญหาก็คือไม่ออกดอกออกดอกมาก็ไม่สามารถควบคุมปริมาณดอกได้บอกออกดอกออกมาติดผลก็ไม่สามารถควบคุมผลผลิตได้เพราะว่าไม่มีแหล่งเก็บพลังงานเลย กลายเป็นผลเสียหายแล้วก็เป็น <laughs> คำถามกันมากมายนะครับก็ลองพิจารณาเช่นเดียวกับในส่วนของเงาะช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ สามสิบ สิบสอง สิบสอง บำรุงใบก็ ยี่สิบ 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 สะสมการออกดอกใช้สูตร เจ็ด ยี่สิบสาม สามสิบสี่ แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยม ปุ๋ยละลายดีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟตร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน สาม สูตร ยี่สิบ สิบ สิบ ฟื้นต้นทำใบใหม่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก สิบห้า ห้า ยี่สิบ สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอสสี่ร้อยเท่านั้นโฟลีอาฟอสสี่ร้อยได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอสสี่ร้อยยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร เอ็ม ดี เค พี ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆ สินค้าคุณภาพราคายุติธรรม ของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้น มีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เราฟังสาระกันต่อจากในช่วงที่หนึ่งกันต่อได้เลยครับ ทีนี้เราหันมาดูในส่วนของ ลองกองบ้าง ในกรณีของลองกองนั้นเราก็ทราบอยู่นะครับว่ากระบวนการ ผลิตเนี่ย ในช่วงระยะช่วงแรกเนี่ยลองกองจะเป็นลองกองภายในประเทศ ก็ขายภายในประเทศ แต่พอมีปริมาณมีคุณภาพก็จะเป็นลองกองเพื่อการส่งออกที่เราเรียกว่าลองกองเวียดนาม ในกระบวนการผลิตลองกองนั้นก็จะมีระบบของการผลิต ในด้านของเทคนิค นั่นก็คือกรณีที่หนึ่งคือกรณีของการทำสาร คำว่าคำว่าทำสารของลองกองนั้นก็คือการใช้ตัวฮอร์โมนตัวพาโคบิทาโซนหรือแพคโคบิทาโซน ก็แล้วแต่จะเรียกก็คือสารทุเรียน ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าลองกองนั้นให้ดอกออกผลผลิตเหมือนกับทุเรียนก็คือตามลำต้น แต่ประเด็นมันมีอยู่ว่า ในส่วนของลองกองนั้นคุณภาพของใบลักษณะพฤติกรรมของใบความหนาของแว็กหรือไขของใบที่มีความหนาเหมือนกับมังคุด ดังนั้นในระบบของการจัดการการให้น้ำการบำรุงการแตกใบอ่อนเหมือนมังคุด แต่ พิเศษที่แตกต่างจากมังคุดคือ มังคุดทำสารไม่ได้ แต่ลองกองทำสารได้ ดังนั้นในกระบวนการทำสารก็คือการใช้ตัวฮอร์โมนตัวแพคโคบิทาโซนนั้นเราสามารถให้ได้โดยการทางดินคือ เหมือนกับมะม่วงครับ คือราดลงไปในตำแหน่งทางดินที่ตรงตำแหน่งบริเวณโคนต้น อันนั้นคือวิธีหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่เราจะใช้สารชนิดผง และ จะทำเฉพาะในส่วนของต้นที่สมบูรณ์เท่านั้น ในส่วนของต้นที่สมบูรณ์เราเลือกทำต้นที่ไม่สมบูรณ์ต้นที่ไม่สมบูรณ์พอเราก็จะไม่ไปทำดำเนินการ เราก็จะปล่อยให้เขาพัฒนาซ่อมแซมตัวเองต่อไป ฉะนั้น การทำเช่นนี้ก็จะเป็นเลือกดำเนินการต้นที่สมบูรณ์ใบแก่ใบหนาแน่น โดยการราดทางดิน หลังจากนั้นถ้าต้นอื่นหรือในระยะเวลาถัดไป กรณีที่มีการแตกใบอ่อนในเดือนตุลาเดือนพฤศจิกายน เราก็สามารถที่จะเอาเทคนิคการพ่นสารของทุเรียนทางใบมาใช้กับรองกอง แต่ว่าก็ต้องเป็นอัตราของความเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าสารชนิด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หนึ่งลิตรก็ต้องต่อน้ำสองร้อยลิตร ถ้าเป็นชนิด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะต้องเป็นลิตรครึ่งต่อน้ำสองร้อยลิตร ถ้าเป็นชนิด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะต้องเป็น สองกิโลหรือ สองลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตร อันนี้คือกรณีที่สองคือพ่นทางใบ เมื่อเกิดการผิดพลาดในการแตกใบอ่อน เราจะเห็นนะครับว่าลองกองก็มีทางเลือกเยอะนี่ ต้นสมบูรณ์เราก็ทำต้นไม่สมบูรณ์เราก็ไม่ทำ กรณีที่สอง ลาดทางดินไปแล้วถ้ายังพลาดเราก็พ่นทางใบได้อีก ประเด็นต่อมาก็คือ การทำรองกองนั้น ถ้าต้นสมบูรณ์จะได้ช่อดอกสมบูรณ์และถ้ามีการแต่งดอกมีการควบคุมระบบการผลิตที่ดีก็จะเป็นลองกองปั้นหรือลองกองช่อถ้าลองกองต้นที่ไม่สมบูรณ์มีปริมาณใบน้อยแล้วบังคับให้ออกดอกมาก ดอกช่อสั้น อัตราการติดผลต่ำก็จะกลายเป็นกระซ้าซึ่งก็จะไม่ได้มูลค่าหรือไม่ได้ราคา เพราะฉะนั้นในประเด็นตรงนี้เนี่ยจึงเป็นเรื่องของการวางแผนการผลิตลองกองเพื่อการ จำหน่ายโดยเฉพาะ เพื่อการส่งออกไปต่างประเทศ ดังนั้นโดยสรุปเราก็สามารถที่จะทำลองกองได้ ในส่วนของสองวิธีการก็คือ การให้เขาออกโดยกระบวนการทางธรรมชาติอาจจะเป็นรุ่นแรกรุ่นธรรมชาติหรือจะเป็นรุ่นหลังอันนี้เนี่ยอยู่แต่ละพื้นที่แต่ละคุณภาพของใบ แต่ถ้าเราต้องการที่จะลดความเสี่ยงและต้องการให้ออกดอกที่แน่นอนเราก็จะเป็นเทคนิคในการผลิตที่สองก็คือกระบวนการทำสารหรือการใช้ตัวฮอร์โมนตัวแพคโคบิทาโซนเข้ามาเป็นส่วนร่วมสนับสนุนตรงนี้เป็นแค่กรณีการวางแผนการผลิตเพื่อให้ออกดอก แต่ ครั้นพอมาถึงในส่วนของช่วงดูแลผลผลิตก็จะมีความแตกต่างกันนะครับอย่างกรณีของเงาะก็จะต้องเป็นผลใหญ่เปลือกหนาขนแข็งแรงมีสีความสะอาดมีความ สดใส เพื่อที่จะให้เขามีความคงทนต่อการเดินทางการขนย้ายการส่งออก ลองกองเองก็จะต้องเป็นลองกองปั้นที่มีลักษณะที่ยังไม่สุกเกินไปนะครับมีความแข็งแรงเป็นลองกองช่อใหญ่ สามารถ มีระยะเวลาในการเดินทางได้เพราะในปัจจุบันเนี่ยการเดินทางแค่ สามสี่ วันก็ถึงตลาดปลายทางแล้วนะครับ ถ้าเงาะเนี่ยจะไปทางภาคเหนือส่งเข้าไปโดยรถไฟ ส่วนลองกองนั้นอาจจะเข้าทางกัมพูชาหรืออาจจะไป ในส่วนของทางรถทางไปเวียดนามอะไรก็แล้วแต่ครับแต่ว่า สรุปว่าการเดินทางระยะเวลานั้นค่อนข้างจะเร็ว ดังนั้นพืชทั้งสองชนิดนี้ที่พี่น้องเกษตรกรมีอยู่ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนพืชเพราะอย่างน้อยเขาก็เป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้ลดความเสี่ยง เหมือนดังตัวอย่างในปีที่ผ่านมาหลายท่านไม่ได้ทุเรียนครับหรือได้น้อยมาก แต่ท่านกลับมาได้ลองกองแทน ก็คงฝากไว้เป็นประเด็น แง่คิดมุมมองกับพืชเศรษฐกิจทั้งสองชนิดนี้ และเรายังคงย้ำว่าพืชทุกชนิดเขาเป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้เขามีคุณลักษณะมีความ โดดเด่นในตัวเองซึ่งอาจจะมีความแตกต่างกันจากทุเรียนในด้านของราคาต่อหน่วยแต่ หน่วยของต้นทุนการลงทุนอาจจะไม่ได้มากเหมือนทุเรียนนะครับความแข็งแรงทนทานต่อความเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศซึ่งเขาบอกเลยครับว่าอนาคตข้างหน้าสภาวะภัยแล้งหรือเกิดจากสภาวะโลกร้อนก็จะทวีความรุนแรงขึ้นพืชเหล่านี้ก็ยังคงทนอยู่ได้ก็ลองพิจารณากันนะครับนี่เป็นสาระมุมมองในพืชเศรษฐกิจสองชนิดนี้ในเช้าวันนี้ทั้งหมดก็จะเป็นมุมมองสาระความรู้นะครับในการที่จะทำให้พืชทั้งสองชนิดนี้เป็นพืชที่ก่อให้รายก่อให้เกิดรายได้แล้วก็มีความมั่นคงหลักสำคัญมีอยู่เรื่องเดียวครับเมื่อพื้นที่เพาะปลูกน้อย ความต้องการในผลไม้ตรงนี้มากราคาก็ต้องปรับตัวสูงขึ้น และยังคงฝากย้ำในช่วงท้ายสาระครับวันนี้ เราคงฝากประชาสัมพันธ์ต่อเลยนะครับว่า ในส่วนของวันศุกร์ที่สิบสามและเสาร์ที่สิบสี่มิถุนายนเราพบกันในรอบที่สองนะครับกับธนาทรัพย์การเกษตรกระทิงทั้งนี้เราก็จะได้รับในส่วนของรายการพิเศษมีลดแลกแจกแถมมากมายมีการสะสมยอดมีการรับคูปองบัตรกำนัล voucher แต่ก็อยากจะนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าเนื่องจากในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องเกษตรกรหลายท่านเก็บเกี่ยวไม่เสร็จก็เลยบอกทางร้านว่าอ้าวเปิดมาอีกรอบนึงเราก็ ดำเนินการให้ตามที่ท่านได้แจ้งขอมา นี่คือ อยากจะประชาสัมพันธ์ย้ำทั้งสองวันผมก็จะไปประจำอยู่ที่ธนาทรัพย์เกษตรกระทิง ก็เรียนเชิญทั้งสองวันครับ สำหรับวันนี้ของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน